มาทำเค้กสุดลีนกันค่ะ วัตถุดิบแค่สองอย่าง ไม่มีแป้งสาลีเนยนมไข่น้ำมันน้ำตาลนะคะ แล้วก็วีแกน plant-based ค่ะ ขั้นแรกนะคะหมิวจะนำฟักทองกับเผือกนะคะ หรือว่าใครชอบมันก็บดนะคะ จนเขาละเอียด และถ้าใครชอบหวานก็ใส่เป็น erythritol หรือว่าน้ำตาลแล้วก็ชิมตามชอบได้ค่ะ แล้วเราก็นำมาใส่ถ้วยฟอยล์นะคะ ชั่งน้ำหนักค่ะ อย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็สลับชั้นไปเรื่อยๆ ชั้นแรกเป็นเผือกนะคะ แล้วก็รีดเกลี่ยจนเนียน แล้วก็ตามด้วยฟักทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยเผือกอีกหนึ่งชั้นนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายค่ะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยจนหน้าเขาเนียนนะคะ อ่ะ เกลี่ยเสร็จเราก็ตกแต่งตามชอบได้เลยค่ะ ใครชอบถั่วเมล็ดอัลมอนด์เมล็ดฟักทองหรือว่างานะคะ ก็ตกแต่งตามชอบ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็ทำให้ขนมของเราดูดีใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องเอาไปอบก็ได้นะ ก็สามารถเอาไปแช่เย็นค่ะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆกินได้เลย แต่ว่าถ้าใครชอบแบบแห้งๆแนวครีมมี่เนื้อแน่นๆนะคะ หน้ากรอบเนื้อนุ่มในก็ให้เอาไปใส่หม้อทอดได้เลยค่ะ หมิวจะอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีค่ะ ระวังไหม้นะทุกคน เนื้อน้องก็จะเป็นแบบนี้ ก่อนที่จะตัดให้เอาไปแช่เย็นก่อนนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงจะทำให้เนื้อที่ตัดออกมาสวยค่ะ เนื้อน้องนะคะ ก็จะนุ่มเนียนเหมือนได้กินเค้กมีแป้งเลยค่ะ ง่ายขนาดนี้คลีนมากๆ อร่อยจริงๆค่ะทุกคนไปทำกันนะ